สวัสดีครับเพื่อนๆครับ พามาดู ต้นหม่อนนะครับ <laughs> ปลูกไว้ประมาณปีเศษๆแล้วครับ คนอีสานเรียก ต้นหม่อนต้นมอน ภาษาฝรั่งเขาเรียกมัมเบอรี่ <laughs> เออออกลูกแล้วครับ เห็นไหมแดงๆ ถ้าสุกมากๆก็จะออกม่วงๆนะครับ อ่าอันนี้ผม ทำการ ทำสาวมันนะครับ ทำการริดใบนะครับ เห็นไหมก็โน้มกิ่งนะครับ วิธีจะ กินลูกของมันเนี่ยฮะ ก็เริ่มแตกออกมาแล้วครับเพื่อนๆ หลังจากเราริดใบนะครับ มันก็จะแตก เห็นไหมฮะ แตกตาดอกออกมานะครับ แล้วก็จะเป็นลูกให้เราได้กินนะครับ วิธีกินผลมันนะครับ อืม ครับ ต้นพันธุ์นี้ ขอกิ่งมาจากเพื่อนนะครับ <laughs> แล้วก็มาชำ ลองชิมดูสิ ของเขาทำปลูกเยอะจนทำไวน์ได้ ผมปลูกน้อย จะต้องขยายพันธุ์นะครับ ปลูกเยอะๆ เอาเนี่ย ลูกสุกๆมันมันทำไวน์ได้นะครับ ชิมดูก่อน อืม เปรี้ยวๆหวานๆครับ อืม นกชอบมากินนะครับ อืม สดๆ จากสวนเราปลอดสารพิษ <laughs> คลิปนี้ประมาณนี้ครับเพื่อน สวัสดีครับ